โอเคครับผม วันนี้ Trick and Trip เอ้ย Trip or Trick ของเราเนี่ยเอ่อผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Shape EQ แล้วกันนะ มันมันมีแบบ
อืม
ประเภทไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเผื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปใช้งานได้หลาย
อืมอืม
ๆ วิธีแล้วกัน เราเคยพูดกันถึง bell ไปแล้ว พูดถึง low cut high cut กันไปแล้ว
อืม
จริง ๆ มันมีอีก สองสาม ประเภทเลย เราอาจจะเอามาใช้ได้อ่ะวันนี้ผมก็เลยเอาตัว Pro Q เนี่ยแหละ มายกตัวอย่างให้ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเกือบครบเลย ถ้าเกิดสมมุติ
อืมอืม
อืม
ว่าอ่ะผมเปิดเป็นจอใหญ่เลยแล้วกันเนาะ นี่
โอ
ว้าว
้สะใจ
ใหญ่มากใหญ่มาก
อ่ะเรา ใช่ เราเราดูจากด้านล่างครับผม มันก็จะมีประเภท shape ต่างๆของ EQ อ่ะอันแรกก็จะเป็น
อือฮึ
bell
อือหือ
bell เนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเอ่อเราก็จะเป็นเอ่อ
ครับผม
parametric ทั่วไปเนาะที่ว่ามันจะเป็นแบบมีขึ้นแล้วก็ลงเป็นเหมือนเป็นสามเหลี่ยมว่าง่ายๆ มีการ
ครับ
กว้างแคบอะไรก็เป็นตามค่า Q อ่า
อืมค่าคิว
ครับ มันมีอีกชื่อหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
หลาย ๆ คนอาจจะ คิดว่า เฮ้ย เราไม่มี Bell แต่เรามี Peak
อืม
พีคเออ
มันคืออันเดียวกัน
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่
อา
แล้วครับ โอเค ต่อมาเป็นแบบที่สองแล้วกันเอาที่คุ้นๆกันก่อน อุ้ยเอาลงมาก่อน
อุ้ย
<laughs> เอากลับมาเอากลับมา
โหดมาก
อ่า มันก็คือ
อ๋อ
low cut นั่นเอง อ่า อย่างนี้ใช้ชื่อว่า
อือฮึ
low cut หรือมีอีกชื่อหนึ่งก็คือเป็น
ใช่
high pass filter
High pass filter
ใช่
อ๋อ
อืม
ครับ
ของของ Pro Q ใช้ low cut เลยเนาะ
ใช
อือฮึ
อืม
เอ่อเออเออ
มีชื่อคำว่า low cut เลย ซึ่งซึ่งมีฝั่งตรงข้ามกันก็คือเป็น high cut
High cut
อือหือ
อ่า สิ่งที่แสดงก็คือด้านสีเขียวเนี่ยก็คือเราเก็บเสียงด้านนั้นไว้
อือฮึ
และไม่เอาด้านที่ถูกตัดออกด้านบนไป
อืมอืม
อ่า
อืม
โอเค ต่อมาครับ มา shelf บ้าง อ่า
Shell
มี bell แล้วก็มี
เชล
shelf ก็คือจะเป็นยกแบบตั้งแต่จุดที่เราอยากจะยกแล้วก็curve
อืม
ขึ้นไป อ่าอันนี้ก็จะเป็น
อือหือ
low shelf ก็คือยกตั้งแต่เสียงจุดที่เราเอาแล้วก็เอาด้านต่ำเพิ่มขึ้นมา
อือฮึ
อ่า
อืม
อ่า
ครับผม
ก็จะ โอเคครับ ต่อมาอีก
ทีนี้แบบเราจะเลือกใช้ยังไงดีครับ อธิบายสั้น ๆ ว่า เฮ้ย <tsk> จะใช้ Bell เมื่อไหร่ จะใช้ Peak เอ่อ จะใช้ Shelf เมื่อไหร่ดี อย่างเงี้ย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีหนึ่งได้ไหม
อืม
อ๋อ มีอยู่แล้ว
อ่า
โอเคโอเค
<laughs> ใช่ พอดีเตรียมไว้เหมือนกัน
อย่าขัดเลยอย่าขัดสิ
โอ้ ขอโทษครับ
อ่า
ไม่ เดี๋ยวมันจะเงียบไง
<laughs> โอเค
แล้วคุณจะเกร็งไง ถ้าผมไม่ถามอะไรเลยไง
เฮ้ย ดีดีดีอันนี้ชอบชอบชอบอ่ะตรงกันข้ามครับก็คือเป็น
อ่า
high shelf ก็คือ
ครับ
ณจุดที่เราเลือกแล้วก็เสียงที่สูงกว่าจุดที่เราเลือกก็คือเอาเพิ่มขึ้นทั้งหมด
High shelf
หรือลดลงทั้งหมดอ่า
boost หรือ cut ได้
ถูกต้องครับ ต่อมาก็จะมีเป็นเรื่องของอ่ะอันเนี้ยมีมีคนไม่ไม่ค่อยได้ใช้กัน เขาเรียก notch
อือฮึ
notch
คือเรื่องย่านที่ย่านที่เราอยู่ตรงกลางเหมือน bell แหละ แต่เพียงแค่ว่า
อ่ะฮะ
ย่านที่อยู่ตรงเส้นนั้นนะคือไม่เอาไปเลย
อืม
อ๋อ
ตัดไปเลย
เป็นหลุมไปเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่เป็นหลุม
ใช่ จะสังเกตว่า gain เนี่ยไม่มีให้ปรับ เพราะว่าตรงจุดนั้นน่ะคือเหมือนติดลบ
อือฮึ
infinity ไปเลย แต่ว่าไปกระทบ
อืม
อืม
ข้างๆ กว้างหรือแคบก็ขึ้นอยู่กับค่า Q อ่าค่า
อืม
bandwidth ตรงนั้น
คล้ายๆคล้ายๆ bell เนาะแต่ bell มันยังคงเหมือนแบบมีมีอยู่เออแต่อันนี้มันคือตัดหายไปเลย
ใช่ยังคงมีอยู่
ใช่ใช่
อย่าง bell bell อย่างเงี้ยคือสมมุติถ้าเกิดเรา gain เป็นลดเราก็ลดตามเดซิเบลที่เราอยากจะลดลงไป
สุดๆเออ
แต่ถ้าเกิดเป็น
ใช่
notch อย่างเงี้ยก็คือจะเป็นแค่ลดอย่างเดียวจะไม่มีเพิ่มปุ๊บ แต่ว่าย่านนั้นก็จะถูกเอาออกไปเลย
อืม
อ่าฮะ
อ่าโอเค ต่อมาอันนี้จะเป็น band pass ครับ ก็คือเหมือนก็กลับด้านกันกับ notch อะก็คือเราเลือกแค่เฉพาะย่านนั้นที่เหลือไม่เอา
เก็บ
อืม
อ่าฮะ
อ่า ซึ่งเวลาคน
จริงๆแล้วมันเป็น
ฮะ
อืมมันเหมือนกับไอ้นี่ปะมันเหมือนกับเราใส่
อ่าอ่า
low pass กับ high เอ้ยใส่
ถูก
low cut กับ high cut ก็จะได้ band pass
ใช่ ถูกต้องครับก็อย่างเช่นใครชอบทำเสียงเรดิโออะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบแทนที่จะใช้สอง
อือฮึ
สอง band เราอาจจะใช้แค่เป็น band pass อย่างเดียวก็ได้
อืม
อือฮึ
อ่า
ครับ
ต่อมาครับจะเป็นแบบทิวครับ
อืม
อ่าทิวคือเหมือนประมาณว่าณจุดที่เราเลือกไว้ว่าเราจะเอาที่ frequency ไหน ถ้าเป็น gain ก็คือถ้าเพิ่มเพิ่ม high low ก็จะถูกลดอ่า
อือฮึ
เหมือนเป็นคานกันไว้อะ
เป็นจุดหมุนนะเออ
ระหว่างถ้าเรา
อ่า
อ่าใช่เหมือนเป็นหมุนไว้อย่างนี้
อืม
ซึ่งถ้าบน FabFilter อย่างเงี้ย Pro Q อย่างเงี้ยมันก็จะมีเป็น Flat Tilt อีกอันนึง เอ้ย เป็น shelf ก็จะมี curve ที่เป็นแบบไม่ได้เป็นแบบเขาเรียกยังไงนะ ตรงๆเลยอ่ะ อันนี้เป็นมีมีความชันเกิดขึ้นมาค่า
อ่าฮะฮะ
Q ก็จะสามารถปรับความชันระหว่างจุดที่เรา
อืม
frequency ที่เราเลือกได้
อืม
อ่าอ่ะทีนี้สมมุติว่าแต่ละอย่างที่เราจะเลือกใช้ยังไง ซึ่งครั้งที่แล้วอะตอมพูดถึง low cut แล้วเนาะวิธีใช้ของมันก็คือเราจะใช้ในนามที่เราไม่ได้ต้องการเสียงต่ำที่เราเราไม่ต้องการเอาออกไปเลย
ใช่
อืม
อือฮึ
อ่า high cut ให้ high cut ก็เช่นกัน ก็คือเสียงสูงที่เราไม่ต้องการเราเอาออกไปเลย
อืมอืม
อ่าส่วน bell กับ shelf ต่างกันยังไง สมมุติผมขอเลือกตรงที่ผมเอาเสียง snare มาเป็นที่ตั้งแล้วกัน ผมอยากเพิ่ม low ตรงเนี้ย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าผมเพิ่มเป็นแบบ shelf นะ มันจะมีอย่างอื่น
เพิ่มหมดเลย
ย่านที่ผมไม่ได้ต้องการติดมาด้วย
อือฮึ
อือฮึ
อ่าซึ่งกลายเป็นว่าผมอาจจะไปเพิ่มเสียง
เออเออเออ
kick drum ที่อยู่ในไมค์ snare แล้วมันทำให้ไปกวนกับ kick drum ที่เป็นไมค์ direct จริงๆ ซึ่งเราไม่ได้
อืม
อืม
ต้องการอย่างนั้น เราต้องการแค่ point แค่เฉพาะย่านความถี่ย่านนั้นเข้ามา เราเลยเลือกใช้เป็นแบบ
อืม
bell
อือฮึ
อ่าส่วนจริงๆอ่าอย่างเช่นต่อมาอันนี้เคลียร์เนาะ <laughs> ต่อมาแบบ notch
เคลียร์ครับเคลียร์
โอเคครับ อย่างผมเลือก snare มาเพราะว่าบางครั้ง snare จะมี overtone เสียงตัวนี้เข้ามา บุ้งบุ้งบุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ปุงปุงอืม
เออ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย
อืม
เราสามารถใช้
เห็นชัดเลย
knob ในการตัดทิ้งไปเลยก็ได้
ตัดทิ้งไปเลย อา
เสียงมันก็จะถูก
โอ้
อ่า
อือฮึ
อาจจะทำให้ยังแคบลงได้อีกอย่างเงี้ยครับ
ปุ้งปุ้ง
สมมุติว่าเราทำให้แคบไปปุ๊บ อ่ะ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อันนี้หายไป
ซึ่งกลายเป็นว่าเราไม่จำคือต้องการใช้
หายไปเลย
knob ก็คือต้องคิดแล้วว่าย่านนั้นอาจจะไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้น
อือฮึ
นะ เออเลยถึงเลือกใช้เป็นการหักดิบ
เออเออเออ
Magic มาก
มันไปนิดนึง
magic สุดๆ
ใช่แล้ว
อืมอืม
อันนี้คือประเภทของ shape ของ อี คิว นะครับผมก็
อือฮึ
เออ
พอได้รู้ว่ามันมีประเภทไหน เราก็จะได้เลือกใช้ได้ถูกต้อง อยากจะให้เป็นแบบตามคอนเซปต์ไหนที่เราในหัวที่เราคิดก็จะได้เลือกใช้ได้ถูกนะครับผม
อืม
ครับผม
ครับ
โอเค ขอบคุณครับ